สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่าเด็กๆทำอะไร ตามหาน้องจีนไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนน้องจีน เดอะแก๊งค่ะเดอะแก๊งมาดู อันนี้คือต้นมะขามนะคะ มาตามหาน้องจีนนะคะ ไม่รู้อยู่ไหนนะคะ น้องจีน พาดพากันกินสมพ่อแม่พี่น้อง เบิ้ง น้องจีนเนี่ยหัวโจกเลยนะคะเนี่ยหัวหน้าแก๊งนะคะ เนี่ย ไหนดูหน่อยนะกินอะไรกันเนี่ย ดูดู ดูแจวค่ะทำเองมะยมมะขามหมดแล้ว
เฮ้ยกู โอ้ยจะแม่มึงเบียดค่ะกูอยากมาตอนนี้ เออ
อร่อยไหมคะน้องจีน
อร่อยค่ะ
ตอนนี้หวานมากเลย
แม่แล้ว
หวานน้ำตาจะไหลแล้ว
อันนี้คือที่สิงสถิตนะคะป่ากล้วยนะคะข้างๆป่ากล้วยนะคะ
เฮ้ยจะเป็นเพชรค่ะ
รับรองตอนเย็นนี้ไม่ได้นอนแน่นอนพากันกิน
นี่ตาหลักของมันนะคะ
มะยมมะขามเปรี้ยวมากเลย
หาตามมา
พากันกินรัดแรงน้อยปวดแล้วเด็กน้อยเอ้ยนี่เด้อค่ะต้นมะขามเด้อ
ได้ ได้เต็ม เอาให้เต็มเลยคุณว่า
ต้นมะขาม
อีหลีเด้อมันบอกให้เบิดเด้อมั่นใจมั่นใจคุณว่า
ข้างๆเฮือนเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ ไม่หายไปไหนหรอกค่ะแต่ละวันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ
บอกว่าเบิดเด้อเบิดแน่นะ
ไปเอาอีกไปเอาอีกเอ้ยมากเว้ยเกมไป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  ว่าให้ดังๆเลยว่า กูมา ซิม ซิม
ไหนสุกไหมคะ
นี่ค่ะมะขามหวานเลยค่ะทุกคน
ไหน หวานตา หวานตา <laughs> ไปต้อยอีกแล้วแล้วไปต้อยหมากดิบมันไว้กินสม
จะเหม็นหวานค่ะหวานเลย
เอาต้อยต้อย
เอาต้นหนาเนี่ยไปใส่
ต้อยน้องจีนต้อย
โดยละสองลูกนะคะ
อืม
เข้าไป